สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไปไหนคะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
โอ้บ้านใครคะเนี่ยสวยงามมาก
วันนี้มาเที่ยวบ้านเฮียประชานะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ บ้านต้นไม้กันนะคะ
ค่ะ แล้วเป็นยังไงคะบ้านต้นไม้เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเนาะ
อ่า บ้านต้นไม้นะคะ มีอยู่สามชั้นนะคะ
อ๋อ
เจ้าของบ้านบอกอย่างนี้นะคะ
โอ้ดีค่ะดีค่ะ เจ้าของค่ะ
จ้า
<laughs> สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะบ้านเนี่ยนะคะหลังคาบ้าน เอ้ยไม่ใช่ใต้ถุนบ้านนะใต้ถุนบ้าน หลังคาบ้านก็เป็นอะไรคะเป็นต้นต้นไม้
ชื่อไหมคะป๋าครับ มีชื่อไหมคะ
มีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อโทนี่ ปีเตอร์ โรเบิร์ต
โอ้โห
จอห์น จอห์น
จอห์น
ค่ะ จอห์นนี่
จอห์นนี่
อ่า ค่ะ
ซาร่า
ค่ะ มีหมดเลยค่ะ adventure สุด
โรแมนติกสุด
ๆสุดๆ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย
ๆอยู่บ้านเฮียชา
อยู่บน บ้านต้นไม้
อย่างงามแล้วก็โรแมนติกสุดๆ
ค่ะอ่ะเดี๋ยวนะ
ชั้นล่างเป็นไง อากาศดีไหม
เจ็บไหมคะ
โอ้โห ค่ะ
น่าจะโดนจิกหน้าดู
นกนกจิกค่ะตอนนี้ไม่เจ็บค่ะ
อันนี้อันนี้แซวค่ะกำลังแซวนะคะน่ารัก
นะคะ
แซวเก่ง
มากเลยจิ๋ว แซวเก่งนะ